เรากลับมาแล้วเชียงใหม่กลับมาแล้ว ประเทศไทยกลับมาแล้ว สนุกมากๆเลยค่ะ
จริงๆ แล้ววัตถุประสงค์ของงานนี้เพื่อมารำลึกถึงงาน Pride เนาะ และก็จะเป็นในช่วงของเดือน Pride Month ของทุกๆ ปีนะครับ ก็จะมารำลึกถึงสิทธิเท่าเทียม คือเรามองว่าทุกๆ คนอ่ะไม่ต้องมองว่าใครเป็นเพศหญิงหรือชายหรือว่าเป็นเพศอะไรก็นะครับ คือเราเป็นคนเท่าเทียมกัน
การเป็น queer หรือว่าเพศอะไรต่างๆที่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่แปลก แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งผิดบาปที่หลายคน เขาคิดไว้ แล้วเราก็อย่าปิดบังเราเราควรดึงมันออกมา ซึ่งเป็นตัวเองคือดีที่สุด
เราจะไม่มีคำว่าหญิงหรือชายแค่นั้น หญิงกับหญิงก็รักกันได้ ชายกับชายก็รักกันได้ อยู่ที่หัวใจไม่ได้แบ่งเพศจ้ะ
คำว่าสมรสเท่าเทียมเนาะบ่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายเพศใดๆก็ตามเนาะรวมทั้งแบบบ่ว่าจะเป็นหญิงฮักหญิงชายฮักชายหรือว่าอ่าได้หลายเพศก็ตามเนาะก็ต้องล้วนแล้วแต่ต้องการ ความเท่าเทียม ต้องการมีใบสมรสต้องการแบบมีความเท่าเทียมกันเมิดเนาะให้ เป็นหน้าเป็นตาในสังคมบ่แม่นแต่ว่าชายกับหญิงแต่งงานกันแล้วมีใบสมรสแล้วมีใบทะเบียนแต่ว่าอยากให้ทุกเพศทุกวัยมีอ่าใบทะเบียนเนาะแล้วก็เป็นเกียรติให้กับทุกๆเพศทุกๆวัย
เราเป็นเพศที่สามอ่ะ เราเป็น แอล จี บี ที คิว อ่ะ เราก็อยากมีแบบ เหมือนคู่ชายจริงหญิงแท้อ่ะ คนดูจ๋า ดังนั้นน่ะ ช่วยกันเป็นหนึ่งเสียง เพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมทางเพศ มีสิทธิเท่าเทียมกัน และ เราจะไม่แบ่งแยกเพศในโลกปัจจุบัน
คือกฎหมายสมรสเท่าเทียมทางเพศเนี่ยระบุเป็นตัวบุคคลไม่ได้เป็นจำนวนเพศหญิงหรือเพศชาย ที่สาสาสามารถทำธุรกรรม หรือว่ากฎทำอะไรร่วมกันก็ตามเนี่ยครับเป็นการเป็นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันจริงๆ ถ้ากฎหมายเท่าสมรสเท่าเทียมนะครับ สามารถปลดล็อกแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เท่าเทียมกันได้ ไม่ใช่แค่พวกผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที ครับทุกๆคนในโลกใบนี้ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องกังวลเลยว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เราสมรสด้วยครับผม
คนเหล่านี้ควรได้สิทธิในการสมรสในเรื่องการแบ่งปันมรดกหรือสิทธิต่างๆที่คนเรามนุษย์เราพึงจะได้รับ
คือสังคมไทยอ่ะยังอยู่ในกรอบของความเป็นชายเป็นหญิง ยังอยู่ในระบบสองเพศอยู่ เราแค่อยากบอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สองเพศ เวลาที่เรากรีดเลือดออกมา ทุกคนเป็นสีแดงหมด ไม่มีเกย์กระเทยคนไหน กรีดเลือดออกมาแล้วเป็นสีชมพูสีม่วง ฉะนั้น เราเป็นคนเหมือนกัน
มนุษย์ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกัน เราไม่ได้ขออะไรมากกว่า ขอแค่เท่าเทียม สมรสเท่าเทียม มีชีวิตอย่างเท่าเทียม ทุกอย่างเท่าเทียมค่ะ